คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น แนะนำอย่าทำตาม อย่าเล่นตามเป็นอันขาด จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาเจอกับหนูเช่นเคยร่วมกับช่องซาจิชาแนล V2 นะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกม Caishen Wins นะคะทุกคน วันนี้เราก็มาจัดในช่วงเวลา bonus time นะคะ bonus time ช่วงบ่ายของเราเลยนะคะทุกคน บ่าย2ถึง3เอ้ยบ่าย3ครึ่งนะทุกคน มีทั้งหมด 4 ค่ายนะ ก็ค่ายแรกก็คือ PG ทุกคน ค่ายเดิมที่ค่ายหลักๆที่เราเล่นกันเลยทุกคนมีเกมมาจงเวอาแปะ แล้วก็สาวถ้ำนะ แล้วก็ค่ายที่2คือโจ๊กเกอร์ ค่าย3ก็ PP นะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่ม Bonus Time ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนะคะทุกคน กลุ่ม Bonus Time คือกลุ่มพูดคุยทุกคน แล้วก็ใครแตกเกมไหนเราก็จะมาแชร์กันนะคะ ก็อยากเข้ากลุ่มกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็ไม่รอช้าค่ะ เราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมนะคะทุกคนกับทุน 1,600 นะคะ 7เราไม่ต้องนับนะทุกคน ก็เริ่มที่ bet 10 บาทเลยละกันนะคะ ทุกคนเสียงเพลงกับเสียงหนูโอเคไหมอะ น่าจะได้นะ เอ้ย เริ่มที่ bet 10นะทุกคน แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆ กรอบทองมาแล้ว จัดเลยทุกคน ขอหนักๆหน่อยวันนี้ ขอเป็น 12คูณ18ละกันนะคะทุกคน แต่หนูจะเริ่มปั่นข้างล่างให้หมดก่อนนะ เราจะไม่สลับนะคะทุกคน ยังรอดอยู่นะ16 16 รู้สึกวันนี้มันไม่ค่อยหน่วงนะทุกคน แบบ ไม่กระตุกด้วย รอดทุกคนข้างล่าง ไปลุ้นบนต่อ ยังรอดอยู่ เฮ้ย นิดเดียว โอเคทุกคน ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่า 12คูณ18 วันนี้จะแตกหนักหรือเปล่านะคะ อุ้ย คิว อุ้ย ชิงมาแตกเป็นไว2 ยังไงปลาทองลงไหม อู้หูย 8,100 ทุกคน ปลาทองลงนะ เฮ้ย หนักว่ะวันนี้ บวกกับคูณ18ด้วยแหละเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ปลาทองมันตัวแพงด้วย เลิศ 8,000 เท่าไหร่ 8,400 นะ 8,478 ไม้เดียวเลิกทุกคน2 นาที แปะ โอ้โห แปะนอน แปะนอน โอ้โห นี่ขัดฉิงแค่แถวเดียวนะ ถ้าไม่นั้น โอ้โห เต็มแผง 2,160 อุ้ย ไหลๆไป ขอเป็นเจ๊ เจ๊ เต็มแผง โอ้โห เอแถวเดียว เอแถว2ทุกคน 12,000 แล้วนะจ๊ะ ทุกคนวันนี้แตกหนักมากเลยนะ เฮ้ย นานๆทีอาแปะจะมาแจกแบบนี้ทุกคน หรือเป็นเพราะต้นเดือนด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งคือเล่นในช่วงเวลาของ bonus time ทุกคน เล่นในช่วงเวลาดีๆนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่มก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ บวกมาอีก 3,528 ค่ะ อีก7รอบทุกคน เจ๊ โอ้โห เจ๊แถว2 อย่าบอกพอแตกหนักแล้วก็เริ่มเงียบ ใจเย็นๆก่อนนะแปะ โอ้ย เคมา ประทัด ประทัด โอ้โห ประทัดมา ประทัดแถว2ไม่มาทุกคน กรอบทอง3กรอบเลยนะ โอ้โห รอบสุดท้าย โอ้โห ไม่จ่ายทุกคน ก็ไม่เป็นไรทุกคน สุดท้ายแล้วเราก็บวกมาทั้งหมด 12,564 นะ ทุน 1,600 กำไรเน้นๆทุกคน แล้วอย่างหนึ่งคือ หนูซื้อไปแค่ไม้เดียวนะ เบ็ด10เท่านั้นนะทุกคน แล้ววันนี้เรามาจัดเบ็ด10คือซื้อไป500อ่ะ ทุกคน คือกำไรเน้นๆเลยรอบนี้ ก็มันอาจจะเป็นคลิปที่สั้นนะทุกคน แต่ว่ามันแตกมาขนาดนี้แล้วหนูไม่กล้าเสี่ยงที่จะไปต่อนะ เพราะว่าสิ้นเดือนมาก็โดนเยอะเหมือนกันนะทุกคน นี่ก็คือได้กำไรกลับนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กับช่องของหนูด้วยนะคะ อยากเข้ากลุ่มบทธรรมก็สามารถกดลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้อาจจะสั้นจริงๆ 4 นาทีกว่าเองนะคะทุกคน รู้เรื่องเลยนะ คือซื้อไม้เดียวรู้เรื่องนะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ